สวัสดีค่ะกินช็อปเที่ยวใน Taiwan นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกตั้งแต่หอเปิดที่เรามาถ่ายนอกสถานที่กัน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวหาดทราย Fulong อยู่ตรงนั้นจะมีการ ดินทรายแกะสลักดินทรายใช่ไหมหรือเขาเรียกกันว่าปราสาททรายนั่นแหละ อันนี้ตรงตรงนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าสถานีรถไฟ Fulong การเดินทางก็นั่งรถไฟมาทางสายเหนือ ก็มาลงที่สถานีรถไฟ Fulong สถานีรถไฟ Fulong จะมีทางออกทางเดียว ออกมาแล้วก็เดิน ตรงออกมาเลย แล้วก็เดินข้ามไฟแดงไปก็จะถึงหาดทราย Fulong แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ริมทะเลเลยนะคะ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปเจอกันที่นั่นโอเคนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟ Fulong แล้วใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงสำหรับรถช้านะ ถ้ารถเร็วก็จะถึงเร็วกว่านี้ มาถึงแล้วก็ติดบัตรเข้า ติดบัตรเข้ามา ตรงนี้ หน้าสถานีรถไฟ Fulong บรรยากาศก็จะประมาณนี้
เตรียมอุปกรณ์ก่อนเพื่อแดดมันร้อน
เดี๋ยวจะพาน้องเดือนไปซื้อ อุปกรณ์การแสดงซื้อรองเท้า
ไม่อยากได้รองเท้าเราต้องซื้อรองเท้าแตะมันเป็นแบบเหมือนพัทยาเหมือนพัทยานี่นี่ต้องให้เขาดู
ซื้ออะไรเยอะแยะมากมาย ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู
ดูร้าน
นี่ตรงหน้าสถานีรถไฟก็จะมี ร้านรองเท้าร้านขายหมวกขายอะไรอุปกรณ์เหมือนพัทยาบ้านเรานี่แหละ นี่ คู่ไหนดีจ๊ะ
ไม่อยากได้หมู
เอาจะเอาไหนก็เอา นักเดินฆ่าเชื้อเขาด้วยอ๋อ เขาก็จะมีการฆ่าเชื้อ คือป้องกันเขาป้องกันเรานี่แหละ ไอ้ซองอีไปเหรอ รองเท้าคู่ละร้อย น้องเดือนมารอบไหนก็ซื้อรอบนั้น
ใส่เลยนะ
ใส่เลยได้แล้วใส่เลยเอาเลย ร้านนี้บริการดีมากเลย
ฉันจะ
<laughs> หน้าใหม่ลืมเก่า ร้อยหนึ่งจ่ายไปค่ะหมดแล้วร้อยแรก ไปไปไหนต่อสถานีต่อไปค่ะ
นี่
หมวกได้แล้วหมวกมีแล้วหมวกเตรียมมาเอง
โอ้นี่ไงน้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องดื่มนิดนึง อันนั้นก็เอา <laughs> อันนี้เราจะซื้อเครื่องดื่มไปดริงนิดนึงนะจ๊ะ วันนี้เรามาถึงค่ำแดดเบานิดนึง แน่ใจว่าไม่แพง
ไม่ถึงจะได้เยอะ
อันไหนก็
เอาเยอะหรือว่าเอาน้อย
เอาน้อยเดี๋ยวก็ละลายในแก้วเรามีแก้วเดียวเอง นางเรือกำลังจ่ายตังอยู่ เดี๋ยวยืนรออยู่ข้างนอก เรากำลังซื้อเสบียงจะลงไปกินที่ ชายหาด บรรยากาศข้างหน้า มีหลายร้านที่ปิดกิจการไปเพราะพิษโควิดปกติแล้วถึง เออตรงแถวๆเนี้ยก็จะเป็น เอ่อร้านขายของขายหมวกขายรองเท้าขายอะไรอุปกรณ์ของเล่นเนี่ยแหละที่สำหรับไอ้พวกเราที่มาเที่ยวทะเลกัน เดินทางกันต่อ ลากไซ
ซอยลากใส่
เนี่ยที่เขาตัดผมเขาบอกว่าเอาแบบลากไซ
โอ้ยตรงนั้นอย่างสวยเลยอ่ะ
อืมอย่างนั้น นู่น ครั้งแรกที่มา Fulong แล้วก็เจอคนเยอะ เยอะมากต่อแถวซื้อตั๋ว นี่มาเต้นใส่เพลงเขาเฉย ดูแถว แถวยาวมาถึงนี่เลยนะ ใครที่จะเข้าไปต้องสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะจ๊ะ นี่นี่นี่การเช็คอินลงทะเบียน ทีนี้ค่าตั๋วขึ้นราคานิดนึง ร้อยยี่สิบบาท แต่ก่อนร้อยหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมา บนสะพาน น่ารักเนาะเดินตรงนี้ เห็นอยู่ เรามาถึงแล้วมาถึงตรงที่สะพานแล้ว อันนี้ฝั่งซ้ายมือฝั่งซ้ายมือ ด้านหลังของฝั่งซ้ายมือ ไป มาแล้วมาแล้ว บรรยากาศก็ดีดี ดีดีนะมาถึงตอนค่ำแล้วก็บรรยากาศมันดีแดดไม่ร้อน แต่ว่าเราก็จะกลับ ถึงหอพักช้านิดนึง อันนี้โรงแรมหรูห้าดาว ด้านหลัง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้า หืม เย็น
โอ้ยปีนี้ทำน้อย
ปีนี้เขาแก่ไม่เยอะ
น้อยน้อยอาจจะ นี่
ฉันเห็น
ข้าวหลาม ฉันเห็นกระบอกข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวหลาม Fulong ข้าวหลามหนองมน
ข้าวหลามหนองมน
แต่วันนี้รู้สึกว่าแกะสลัก ปีนี้แกะสลักน้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้าอีก น้ำทะเลกำลังขึ้น น้องเดือนโบกมือหน่อยเซ ฝั่งนี้ เริ่มมองเห็นแล้วอันนี้งานแกะสลักของเขา แกะสลัก กองทราย ฝั่งนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วหาดทราย Fulong ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงไปเดินเล่นแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วยกันนะจ๊ะ ตามเรามาเลยจ้ะ เดือนกำลังเดินลงมา ไหนไปทางไหนก่อน
เหมือนน้ำมันขึ้นเยอะเนาะ
ใช่ปีนี้เนี่ยน้ำขึ้นเยอะน้ำขึ้นเร็วด้วยนะเห็นไหม สายปกติแล้วแถวนี้เขาจะเออเออ ปกติแล้วจะลงไปข้างล่างเยอะมาก
ปีตรงเนี้ยมันต้องอยู่ตรงนู้น
ใช่ ปีนี้พี่ก็เลยว่ามันเป็นทำไมเป็นแปลกๆเดี๋ยวนะ no swimming นะจ๊ะ ทะเล ทะเลทะเล โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาถึงรูปปั้นอันแรกแล้ว นี่ดู รูปปั้นอันแรกอันอันนี้คือรูปอะไรน้องเดือน ไม่อันนี้ ด้านหลัง เหมือนคล้ายๆกงจักรแต่ก็ไม่ใช่ไอชิงช้าชิงช้า อันนี้ชิงช้าหรือเปล่านะ การ์ตูน นี่อันนี้อันแรก ส่วนฝั่งนี้ สวยอันนี้ก็สวย ไปเราไปดูข้างในกันต่อ น้องเดือนไปถึงไหนแล้ว เราไม่รอเลย เมื่อกี้ถ่ายรูปให้เพื่อนบ้าน น้องเดือน ปีนี้เขาทำมาเยอะเนาะ เอาตีนเอี้ยค่ะตีนเอี้ย
你知道那个拿拐杖的是谁吗？胡迪的女朋友。等一下有人。
นี่คือ สวยที่สุดมั้งที่ดูมา อันนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว อันนี้คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งใช่ไหม
ไม่ก็เป็นหนังเรื่องอันนั้นไง
ในการ์ตูนใช่ไหม เราต้องถ่ายฝั่งขวามือว่ะ มันเดินพี่รู้แล้วเนี่ยเขาเอาทรายขึ้นมาเนี่ยกั้นอันนี้แหละ เขาเอาทรายเขาดันทรายขึ้นมาเนี่ยเขาดันทรายตรงนี้ ขึ้นมากั้นเนี่ยไม่ให้ไอเนี่ยน้ำมันซัดขึ้นมาถึงรูปฝั่ง โอ้โห อันนี้ก็ขึ้นถ่ายได้นี่
ดูคนต่อแถวตั้งเยอะ
<laughs> ไปโค้งกลับจ้ะโค้งกลับมาน้องเดิน โค้งกลับแล้ว ปีนี้เขาแกะสลักไม่เยอะเท่าไหร่เราก็เลยเลาะแป๊บเดียว นี่น่ารักดี อืม
好走。
แล้วมาถึงทางออกแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เดินออกมาจาก กองทรายแล้วเรียบร้อย ทีนี้ไม่เยอะไปไหนกันต่อ จะไปตรงทะเลใช่ไหม เอาเสือไปเดี๋ยวจะเอาเสือไปนั่งตรงทะเล เรา เราปูเสือทิ้งไว้ เสือเราอยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์กำลังตกดิน เป้าหมายต่อไปอืม
ก็ไปแล้วนะ
เออ
หน้าดำมาก
น้ำทะเลกำลังขึ้นขึ้นหนักมากเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกรอบ แต่ไม่รู้ที่ไหนเดี๋ยว ดูก่อนว่า สถานที่ Taiwan ตรงไหนน่าเที่ยวอีกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย